ตั้งแต่ผมได้โดรน G-Tech ไปนะครับ ก็ใช้งานได้คุณภาพยอดเยี่ยมครับแต่ก่อนที่ต้องใช้เป้แบกหามเนี่ย ใช้เวลาเยอะพอสมควร พอมาใช้โดรน G-Tech นะครับ ลดเวลาน้อยลงไม่ต่อสารเคมี คุณภาพยอดเยี่ยมครับ ผลผลิตงอกงามสวยงามครับ
ครับแนะนำบริษัทก็คือเราชื่อบริษัท GTS Variety เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของบริษัท GTEC Corporation ซึ่งบริษัทแม่เราทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างตกแต่งอาคาร ซึ่งเปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 20 ปีนะครับ บริษัท GTS Variety เป็นบริษัทลูกของบริษัท GTEC Corporation ประกอบกิจการเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี ซึ่งวันนี้มาร่วมกับกรมส่งเสริม และก็สถาบันอุตสาหกรรมเพื่อการเกษตรนะครับ เรามาร่วมกับสถาบันอุตสาหกรรมเพื่อการเกษตรแนะนำโดรนเพื่อการเกษตรนำไปหว่านเมล็ดนำไปหว่านปุ๋ยนำไปพ่นยานะฮะเพื่อทำให้ประสิทธิภาพผลผลิตของเกษตรกรดีขึ้น แล้วได้สุขภาพที่ดีขึ้นนะฮะเป็นผลพลอยได้ด้วยนะครับ ลงทุนไม่มากนะฮะโมเดลของโดรนเกษตรตัวนี้ของเราเนี่ยเราให้บริการอยู่ 2 รูปแบบครับ 1 ก็คือสามารถจะซื้อขาดเลย ซึ่งเราก็รับดูแลรักษาตลอดอายุการใช้งาน อีกโมเดลหนึ่งคือเกษตรกรไม่ต้องลงทุนเลยครับ สามารถที่จะมาเช่าโดรนนะในราคาเพียงแค่ไร่ละ 28 บาทเท่านั้น ก็สามารถเอาไป พ่นยาเอาไปหว่านพืชต่างๆในแปลงไร่ของตัวเองได้ และนอกจากนั้นเนี่ย ด้วยโมเดลลักษณะแบบนี้ เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจที่ไม่ใช่เกษตรกรก็สามารถที่จะนำโดรน ที่เช่าไร่ละ28 บาทเนี่ยไปให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรหรือเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโดรนเนี่ย โดยการให้บริการเพียงไร่ละ60 บาทถึง100 บาทก็แล้วแต่ความยากง่ายและการเข้าถึง นะฮะที่แปลงของเกษตรกรรมนั้นๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพนี้เนี่ย มีกำไรอยู่ถึงไร่ละ30 กว่าบาท ถึง50 กว่าบาทนะฮะต่อ1ไร่ ซึ่งความสามารถของโดรนเนี่ยใน1วันเนี่ยเราสามารถที่จะบินได้ถึงกว่า500ไร่ นะฮะนั่นแปลว่าวันหนึ่งเนี่ยสามารถทำกำไรหรือว่าทำรายได้เนี่ย ได้หลายพันจนถึงเกือบ 10,000 บาทต่อวัน นะครับโดยการไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ให้คิดง่ายๆเปรียบเสมือนกับการ เช่ารถแท็กซี่นะฮะแล้วก็เอาแท็กซี่เนี่ยไปขับหารายได้ก็จ่ายค่าเช่าวันต่อวันโดรนก็เช่นเดียวกันเราเติมเงินในแอปพลิเคชัน เราใส่ ID นะครับซึ่งเป็น ID ของเรา ลงไปในซอฟต์แวร์แล้วเราก็สามารถเอาโดรนลำนั้นไปบินได้ โดยเราจะต้องเป็นนักบินโดรนและผ่านการอบรมโดยบริษัทได้ประกาศนียบัตรมาก่อนนะครับได้ ID ได้เลขที่ เราก็เอาเลขที่ที่เราสอบผ่านเป็นนักบินโดรนเนี่ยไปกรอกลงในข้อมูลแอปพลิเคชันในซอฟต์แวร์นะฮะเขาก็จะรู้ว่าเราคือคนที่ กำลังจะขับโดรนลำนี้เราแสดงตัวตนว่าเราเคยผ่านการอบรมมาแล้วเราก็สามารถจะเช่าได้ละเราก็เติมเงินลงไปเพียงแค่ไร่ละ28 บาทแล้วเราก็เอาไปใช้บริการให้กับคนอื่นหรือจะกับตัวเองก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสอันดีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับเจเนอเรชัน ลูกหลานนะฮะเราอยากให้เขา มาอยู่กับเราอยู่ใกล้เราอยู่กับครอบครัว เราก็เอาเทคโนโลยีที่มันมีความสนุกสนาน มีความสามารถในการขับโดรนเนี่ยเข้าไปให้เขาใช้นะฮะเขาก็จะรู้สึกว่าการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องท้าทายแล้วเป็นความเท่นะครับที่เขา นะฮะก็ คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งโครงการที่ได้สนับสนุนให้เกิดการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรเองทั้งในแง่ของรายได้ ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจธุรกิจและก็ในแง่ของสุขภาพ ที่สำคัญสุขภาพจะดีขึ้น นะครับและลดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องไปรักษาสุขภาพที่เราได้ ผลกระทบ นะฮะมาจากการไปพ่นยาฆ่าแมลงด้วยตัวเองเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยสุขภาพจะดีขึ้นค่าใช้จ่ายในการรักษาสุขภาพก็น้อยลง โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ให้ประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเทคโนโลยีใหม่ ก็อยากจะให้คนไทยได้สัมผัสถึงเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำแล้วก็ก้าวทันโลกนี้ครับขอบคุณครับ